วิวกุลวุฒิตกรอบ 16 การแข่งขันแบดมินตันประเภททีมชายในกีฬาเอเชียนเกม วิวกุลวุฒิเดี่ยวมือหนึ่งมือวางอันดับ 4 ของโลก ลงสนามพบกับลีซุนอิวมืออันดับ 17 ของโลกจากฮ่องกง วิวทำคะแนนได้ดีชนะ2-1 เกม เก็บแต้มแรกให้ทีมชาติไทย มาต่อกันที่ประเภทชายคู่ เอ็มสุภัคกับสกายกิตินุพงศ์เจอคู่มือวางอันดับ 6 ของโลก แต่สุดท้ายพลาดท่าไปแบบน่าเสียดาย2-1 เกม และเซตสุดท้ายดิวแพ้ไปอย่างน่าเสียดายด้วยคะแนน 25-27 มาถึงแมตช์ที่ 3 ของทีมชายไทย กันกันตพลมืออันดับ 36 ของโลก แพ้ให้กับอึนกรองอังกุสมืออันดับ 18 ของโลกไปอย่างน่าเสียดาย 2-1 เกม จึงทำให้ทีมชายไทยเจองานหนัก เพราะคะแนนรวมตาม 1-2 คู่ที่ 4 บาสเตชาพลจับคู่กับโอโม งานนี้ทำคะแนนได้สำเร็จ ไทยชนะไปแบบไม่ยากเย็น 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-14 และ 21-6 ทำให้ความกดดันอยู่ในคู่ที่ 5 ซึ่งเป็นคู่ตัดสินว่าทีมไทยหรือทีมฮ่องกงจะผ่านเข้ารอบต่อไป อิคคิว พานิชพล มืออันดับ 131 ของโลก แพ้ให้กับมืออันดับ 76 ของโลก ไปแบบน่าเสียดาย 2-1 เซต ซึ่งเซตสุดท้ายนั้น โอโมมีโอกาสปิดเกมคว้าชัยพาทีมไทยเข้ารอบ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่นิ่งพอและแข็งแรงไม่พอ แพ้ไปอย่างน่าหวุดหวิดด้วยคะแนน 22-24 ใช้เวลาในการแข่งขันทั้งหมด 67 นาที งานนี้เลยทำให้แฟนแบดมินตันชาวไทย เสียใจอย่างหนักเนื่องจากทีมชาติไทยมีวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ซึ่งเป็นถึงกับแชมป์โลกคนล่าสุด แต่ก็ยังแบกทีมไม่ไหว และบางคนก็มองว่าโอกาสคว้าชัยเหนือฮ่องกงนั้นมีหลายครั้งหลายจังหวะ แต่ทีมชาติไทยเองที่คว้ามันไว้ไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ดี นี่เป็นเพียงการแข่งขันประเภททีมชายเท่านั้น ยังเหลือประเภทบุคคลที่เราต้องตามลุ้นตามเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19